สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ โกเซ ที วี กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้นะผมเราก็จะมา คุยกันถึงสิ่งที่น่าสนใจกันในตัวอย่างแรกของ Ultraman Belzar กันนะครับผมเบลซ่านะครับผมเมื่อกี้พูดผิดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมโอเคนะครับผม สำหรับตัวอย่างแรกของ Ultraman คนใหม่นี้ที่ปล่อยออกมา มันจะมีอะไร มันจะมีอะไร อะไรที่น่าคุยบ้าง โอ้ไม่ได้พูดติดซะนานเลยเดี๋ยวพูดติดติดขัด เดี๋ยวพูดติดติดขัดขัดโอเคเดี๋ยวก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม โอเคนะผมอันแรกก็เอาที่โลโก้ของภาคนี้ก่อนนะครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าโลโก้ของภาคของ Ultraman Belzar เนี่ย เขาทำออกมาได้ดูดีเลยนะผมว่า เป็นโลโก้ที่แบบ ลวดลายอะ แค่ แค่ลวดลายฟอนต์ของตัวโลโก้นะ ที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยอะ ครับผม และตรงพื้นหลังเนี่ยมันยิ่งเหมือนเป็นฉากอวกาศกาแล็กซี่อีกก็ น่าสนใจไปอีกแบบนึงนะผมแต่เดี๋ยวต้องเราดูตอน ในเรื่องนะครับผมว่า แต่ว่าในเรื่องก็คงไม่ใช้ ฟอนต์หรือว่าโลโก้แบบนี้หรอกนะครับผมเขาเขาก็ต้องเปลี่ยนโลโก้อื่นนะครับผมโอเค สำหรับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับโลโก้เรื่องของ Ultraman Belzar ไปที่ต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคนะผมต่อมาก็มาที่ เบลซ่าสโตน นะครับผม ซึ่งก็เรียกได้ว่าผิดคาดอยู่นิดนึงนะผมกับ เบลซ่าสโตน ตอนที่ผมได้ยินชื่อนี้ครั้งแรกเนี่ยผมก็นึกว่าเออ เออมันจะมาเป็นก้อนหินแบบก้อนเล็กๆเอาไว้ใส่กับเบลซ่าเบรส เออนะผม สรุปคือไม่ใช่นะผม คือมาเป็นเหรียญเลยนะผมหรือว่าเกียร์นะผม รูปร่างมันดูคล้ายเหรียญ รูปร่างมันดูคล้ายเหรียญอยู่นะ สำหรับผมนะ ถ้าเกิดใครคิดว่ารูปร่างของเบลซ่าเกียร์มันดูคล้ายอะไรก็คอมเมนต์ลงมาได้ที่ ด้านล่างคอมเมนต์นะแต่ว่าถามว่ามันจะซ้ำกับ Ultraman เซตไหมที่เป็นเมดัน ของเซตคือมันเป็นอุลตร้าเมดันอ่ะแต่ของเบลซ่านี่คือ คือมันคือมันเป็นสโตนอ่ะ ผมว่าก็น่าจะไม่ซ้ำหรอกแต่ว่ามันจะไปซ้ำกับ ซีรีส์เรื่องเรื่องหนึ่งมากกว่านะผมซึ่งขอไม่พูดแล้วกันนะครับผมโอเคก็ไปอ่ะ ก็ไปสิ่งนี้นะคุยอันต่อไปกันเลยนะครับผม แล้วก็นี่นะผมคือเบลซ่าเบรสกับหน้าตาของพระ ของพระเอกเรานะครับผม ซึ่งเบลซ่าเบรสหรือว่า อุปกรณ์แปลงร่างของพระของพระเนี่ยก็จะ ใช้ระบบเสกออกมานะผมเหมือนกับ ซีรีส์ก่อนหน้านี้อย่าง Ultraman Decker นะครับผมที่ใช้ระบบเสกออกมานะครับผม แต่ว่า แต่ว่าตัวรูปร่างของไอเบลซ่าเบรสเนี่ยเราขออนุญาตซูม เราขออนุญาตซูมนะ เราขออนุญาตซูม นี่นะผม ถ้าสังเกตดีๆนะรูปร่างของเบลซ่าเบสเนี่ยคือมันเหมือนกับ ปืนอะไรสักอย่างหนึ่ง นะผม เหมือนกับปืนอะไรบางอย่างนะผม นะโอเคถ้าผมก็ประมาณนี้นะผม แล้วต่อไปก็ นี่นะผม เป็นการโชว์การใช้ของเล่นนี้อีกแล้วนะครับผม ซึ่งก็ทุกปีมันก็ต้องมีทุกปีอ่ะของเล่นที่แปลงร่างอุลตร้าแมนนะนะ ซึ่งในปีนี้ก็ด้วยนะผมซึ่งล่าสุดก็ออกมาแล้วนะครับผมโอ้ย ช่วยขายตรงมาอีกแล้วนะครับผมโอเค ก็เป็นการโชว์ให้เราเห็นนะครับว่าไอ้ เบลซ่าสโตนเนี่ย ถ้าเกิดจะแปลงร่างได้เนี่ยก็ต้องเอาไปสู้กับเบลซ่าเบรสนะผมซึ่งเป็น เหมือนแบบ นึกถึงคล้ายๆแบบ เอิ่มตู้โทรศัพท์อะนะ เป็นตู้โทรศัพท์แบบที่ยุคก่อนๆที่แบบใช้หยอดกันแล้วก็กดเลข กดเลขกดเบอร์โทรหาหญิงอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ายุคนี้เคยใช้หรือเปล่านะแต่ว่า ยุคก่อนๆน่าจะทันนะยุคก่อนๆนะทันแต่ว่ายุคผมนี่ไม่ ไม่ทันนะผม โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมโอเค ก็ไปอันต่อไปกันนะผม โอเคนะผมแล้วก็มาถึง ซี จี ของภาคนี้นะผม เรียกได้ว่า ซี จี ของภาคนี้เนี่ยก็ ก็เรียกได้ว่าเป็นเอ่อ ถามว่าทำมาได้ดีไหมก็ ถ้าเทียบกับสมัยทิกเกอร์นะ ซี จี ตามผมผมว่ามันก็เฉยๆเลยนะ ดูครั้งแรกอะมันก็เฉยๆนะสำหรับผมอะ อืม เดี๋ยวว่าต้องไปเราดูในตัวอย่างสองอีกสองอีกทีหนึ่ง นะ ถามผมนะ มันอาจจะต้องไปเราดูในตัวอย่างสองอีกทีนึงก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวในนี้แล้ว ซี จี มันยังไม่ไม่ ซี จี มัน ซี จี มันยังไม่สุดพออ่ะ มันต้อง มันต้องไปดูในตัวอย่างที่สองอีกรอบหนึ่งอ่ะ นะครับผม โอเคนะครับผม หน่วยพิทักษ์โลกของภาคนี้นะครับผมหน่วยสคาว นะครับผม เออแล้วก็ขอบอกอะไรไว้ก่อนนะผมซึ่ง หน่วยนี้เนี่ยเป็นหน่วย original หรือว่าจักรวาลของของเบลซ่าเนี่ยเป็นจักรวาลเอกเทศนะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้เป็นจักรวาลที่ต่อเนื่องมาจากไดเกอร์หรือว่าทิกเกอร์ตามข่าวลือก่อนหน้านี้นะผม ซึ่งถามผมว่ารู้สึกยังไงก็ เฉยๆนะ แต่ส่วนตัวผมก็อยากให้มันต่อนะเพราะว่า เออผมก็อยากเห็นโลกทัศน์ของทิกเกอร์ หลังจาก หลังจากไดเกอร์ไปอีกอะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ทำออกมาแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าดีนะใช้ได้นะ ก็เป็นจักรวาลเอกเทศที่ได้ออกมาได้ดี นะครับผม นะ ซึ่งธีมชุดของภาคนี้เนี่ยของหน่วยสคาน ธีมชุดก็จะเป็นธีมชุดแบบสีฟ้า นะผม นะ สีฟ้านะผม นะ ซึ่งถามว่าธีมชุดของภาคนี้เนี่ยเป็นยังไงก็ เรียกได้ว่าคือแบบคือเท่ไปอีกแบบนึงเลยอะนะครับผม ธีมชุดของภาคนี้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ อันนี้นะผมโอเค ต่อไปนะผมก็หุ่นเอิร์ธกาลอน นะครับผม คือเป็นหุ่นรบของภาคนี้นะครับผม นะ ซึ่งหน้าตาของหุ่นนี้มันก็เหมือนกับ ของเล่นเด็กชัดๆเลยอ่ะนะครับผม นะ ซึ่งโอ้โหตอนนี้ก็มีการทำ Figuarts ออกมาแล้วด้วยซึ่งจุดขยับอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับ ของเล่นเด็กอยู่นะ นะถ้าตามผมอ่ะ ก็มีการของเล่นเด็กอยู่อ่ะ นะครับผม นะ แล้ว ขออภัยด้วยนะผมเมื่อกี้แล้วก็ได้ยินว่าภาคนี้เนี่ยคือจะไม่มียาลบนะเหมือนกับสมัยของทิกเกอร์หรือของเด็กเกอร์ คือจะเน้นขายคนไอเอิร์ธการ์นี่เหมือนในสมัยซีรีส์เซ็กเลยนะครับผม ก็เป็นฉลองครบรอบสิบปี New Gen นะนะ เขาก็คงนำกิมมิคอะไรจากซีรีส์เก่าๆในยุค New Gen มาใช้อ่ะ นะครับผมโอเคก็ไปอันต่อไปกันเลยนะครับผม แล้วก็นี่นะครับผมอาวุธดาบสายของเบลซ่า ซึ่งเป็นโหกนะครับผมซึ่งชื่อของไอ้โหกนี่ผมก็จำแทบไม่ได้แล้วนะครับผม นะ แต่โหกเนี่ย มันจะมีช่วยอะไรในนะสักอย่างนึงนั่นแหละ แต่ตาผมผมว่าหงนี่มันสวยเลยนะ ซึ่งเป็นอาวุธอีกอย่างนึงของเบลซ่าที่มาในรูปแบบแสง หรือว่าดาบแสงคล้ายๆในซีไกอา ถึงแม้เบลซ่า มันจะไม่ใช่นิวเจนไกอาก็เถอะนะครับผม แต่มันก็ ย้อนกลับไปในซีรีส์ไกอามันก็มีดาบแสงนะ แต่ถามผมว่าเบลซ่าใช้ดาบแสงนี้ตรงไหนอะไรยังไงก็ ก็เราดูในซีรีส์หรือดูในตัวอย่างสองนะ ที่ใกล้จะมากันในเดือนหน้าแล้วนะครับผมโอเค นะครับผม โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ การเปิดตัวเต็มๆของ Ultraman Belzar หรือว่าเบลเซอร์ที่ ที่หลายๆคนจะเรียกกันในตอนนี้นะครับผม ซึ่งผมขอเรียกเบลซ่า ซึ่งผมขอเรียก อุลตร้าแมนตอนนี้ว่า Ultraman Belzar ไปก่อนก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันยังไม่มีลิขสิทธิ์ไปในไทยหรือว่าของในบ้านเราเอามาแปลนะครับผมโอเค สำหรับ คลิปนี้ก็ถามว่า มาจบแล้วเหรอก็ยังนะ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผม ซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะไปโฟกัสกันที่เนื้อเรื่อง ของภาคนี้นะผม แล้วก็ รู้เล็กน้อยนะผมก่อนที่เบลซ่าจะมีการเปิดตัวมาวันหนึ่ง นะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะผม ก็ขอบคุณมากนะผมที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจบถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับให้กับผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับสมัยสมัย เฮ้ย